กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ และท่านปลัดกระทรวงและคณะผู้บริหารของกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ทุกท่านนะครับ แล้วก็ผู้มีเกียรติทุกท่านที่ได้มาเที่ยว ณ ที่แห่งนี้ กระผมนายพีรัช จันธิมา นายอำเภอแม่ใจ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ท่านรัฐมนตรีที่คนแม่ใจหรือคนพะเยารู้จักในนามท่านคือท่านท็อปนะครับ วราวุธ ศิลปอาชานะครับ คือทางจังหวัดพะเยาจะติดตามผลงานท่านเรื่องช้างนะครับ เรายังจำได้เสมอนะครับ เรื่องของช้างนะครับ แล้วก็วันนี้นะครับ อยากท่านดูนะครับ วันนี้เราทั้งหมดอำเภอแม่ใจมีทั้งหมด 6 ตำบล 66 หมู่บ้าน 7 อปท. นะครับ 33,000 กว่าชีวิตนะครับ 9,800 กว่าครัวเรือน เรามีทั้งหมดที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์คือ 3 หมู่บ้าน เพราะฉะนั้นเรามี 66 หมู่บ้าน มีกลุ่มชาติพันธุ์อยู่ 3 หมู่บ้าน แต่คน 63 หมู่บ้านไม่เคยทิ้ง 3 หมู่บ้านข้างบน เราบูรณาการร่วมกันกับศูนย์พัฒนาราษฎรพื้นที่สูง ตั้งแต่ท่านอธิบดีก็มาหลายครั้งนะครับ ผู้รองปลัดก็มาหลายครั้งนะครับ ซึ่งเราได้ความร่วมไม้ร่วมมือดูแลทุกสุขนะครับ ในส่วนของคุณภาพชีวิตนะครับ แล้วก็การเรียนการศึกษา แล้วก็โครงสร้างพื้นฐานต่างๆ ตามศักยภาพที่เรามีเป็นอย่างดียิ่ง จนส่งผลให้อำเภอแม่ใจเป็นอำเภอต้นแบบระดับประเทศในปี 65 1 ใน 10 ของประเทศจาก 878 อำเภอ ปี 66 1 ใน 5 อำเภอที่ได้ไปนำเสนอผลงานในที่รัฐสภา และปี 65 เราได้รางวัล Human Rights จาก 3 หมู่บ้านนี้ ก็คือบ้านปางปูเลาะนะครับ เป็นอำเภอแรกของประเทศไทยที่คณะกรรมการคุ้มครองสิทธิ์มอบให้ แล้วก็ปางปูเลาะจากตรงนี้นะครับ เลยไปอีกนิดนึง อีก 7 กิโลเป็นบ้านผาแดงนะครับ เลยไปอีก 2 กิโลเป็นบ้านป่าเมี่ยง ทั้งหมดมีประชากรทั้งหมด 769 คน 144 ครัวเรือนนะครับ ก็เราดูแลกันแบบพี่แบบน้อง โดยเฉพาะ กระทรวงพัฒนาสังคมต้องกราบขอบคุณท่านรัฐมนตรีเป็นอย่างสูง ที่มาหนุนนำในส่วนของการบำบัดทุกข์บำรุงสุข ให้พี่น้องประชาชนทั้ง 3 หมู่บ้านของเราอยู่ดีมีสุข แล้วก็กำลังสร้างซอฟต์พาวเวอร์ตามนโยบายของรัฐบาล อย่างที่ท่านรัฐมนตรีท็อปกำลัง เมื่อกี้นะครับ ดื่มไปก็คือกาแฟของเราเป็นซิกเนเจอร์ทั้ง 3 หมู่บ้านจาก 75 บาท เราทำมาตอนนี้ 180 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวท่านรัฐมนตรีมาก็จะแพงขึ้นอีกนะครับ แล้วเราโดยผสมผสานนะครับ กาแฟของเราดีอยู่แล้วผสมกับพืชเศรษฐกิจของเราก็คือลิ้นจี่นะครับ เป็นกาแฟลิ้นจี่ และคำขวัญของอำเภอแม่ใจอีกอันหนึ่งก็คือมะพร้าวเผา เราก็ทำกาแฟมะพร้าวเผานะครับ ทุกท่านชิมได้นะครับ เป็นสิ่งที่เรากำลังจะดำเนินการ และที่ผ่านมาศูนย์พัฒนาพื้นที่สูงทำผ้าปักลายทั้ง 3 หมู่บ้านของเรานะครับ เราพัฒนาเป็นซิกเนเจอร์ทั้งหมดทั้งมวลเราบูรณาการร่วมกันถึงมา ความสุขของพี่น้องราษฎรทั้ง 3 หมู่บ้านในวันนี้นะครับ ทั้งนี้ทั้ง 66 หมู่บ้านต้อง ขอบคุณทางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นอย่างสูง ในโอกาสนี้กระผมในนามของอำเภอแม่ใจ ยินดีต้อนรับรัฐมนตรีท็อปวราวุธ ศิลปอาชาพร้อมคณะครับผม